ชุมนุม บทประพันธ์ของสิริวยาส สะอาด สว่าง สงบ สวนอุสมมูลนิธิจัดพิมพ์ เป็นครั้งที่ 4 พุทธศักราช 2529 พิมพ์ที่โรงพิมพ์การพิมพ์พระนคร ถนนบูรณศาสตร์ กรุงเทพ 10200 นางอารี จุ้ยซับเปี่ยม ผู้พิมพ์และผู้โฆษณา คำนำของคณะธรรมทาน เนื่องจากมีผู้เลือกคัดบทประพันธ์ของสิริวยาสจากหนังสือพิมพ์พุทธศาสนาขึ้น พิมพ์แจกจ่ายกันอยู่เสมอ ในฐานะเป็นเครื่องหย่อนใจพุทธบริษัท ด้วยความขบขันที่มีประโยชน์ จนถือกันว่าเป็นยาแก้ง่วงในการเรียนธรรมะได้ดีชนิดหนึ่ง จึงเกิดมีผู้ขอร้องให้มีการจัดพิมพ์หนังสือชนิดชุมนุมบทประพันธ์ ของท่านผู้นี้ขึ้นเพื่อความสะดวกของผู้ที่มีความประสงค์จะพักผ่อนหย่อนใจตามแบบของพุทธบริษัทดังกล่าวแล้ว คณะธรรมทานได้เล็งเห็นประโยชน์ของคำร้อยกลองเหล่านี้ในฐานะที่เป็นเหมือนธรรมะบันเทิง แก่พุทธบริษัท และนักศึกษาทั้งหลายดังกล่าวนั้นเหมือนกัน จึงได้หารือกับท่านผู้ประพันธ์ และได้รับความยินยอมให้จัดพิมพ์ขึ้นได้ตามต้องการ อีกประการหนึ่งตามที่มีผู้ทำกันมาแต่โบราณกาล คำร้อยกลองในทางธรรมที่สรุปหลักธรรมอันลึกไว้ในถ้อยคำที่สั้นๆและกาบกลอนเพื่อจำง่ายนั้นได้ใช้เป็นบทสำหรับเพ่งสมาธิ เพื่อหาอรรถอันลึกนั้นให้พบจนเกิดความเห็นแจ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมีกำลังแรงถึงกับสามารถเปลี่ยนจิตใจ ของผู้มองเห็นได้เป็นอย่างสูง บางทีก็ใช้เป็นบทสำหรับท่องจำไว้ติดปาก เพื่อเป็นเครื่องสะกิดใจตนได้ทันท่วงที ในเมื่อใจของตนกำลังหันเห หรือมืดมนไปประการใดประการหนึ่ง บทประพันธ์บางเรื่องในหนังสือเล่มนี้ ท่านเจ้าของผู้ประพันธ์กล่าวว่า อาจใช้เพื่อความมุ่งหมายอันนี้ได้ดีโดยเฉพาะเช่นเรื่อง เสียงจากป่าช้า ตอนที่เป็นหัวข้อธรรม เมื่อตกลงว่าจะพิมพ์แน่แล้วคณะธรรมทานจึงเลยถือโอกาสรวบรวมบทประพันธ์ของท่านผู้นี้ไม่เฉพาะแต่เรื่องที่มีผู้คัดเลือกขึ้นพิมพ์แจกเป็นส่วนมาก หรือเท่าที่เคยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์พุทธศาสนาแห่งเดียวมาพิมพ์ แต่ได้รวบรวมเอาบทประพันธ์พิเศษที่ไม่เคยพิมพ์อย่างแพร่หลายหรือไม่เคยปรากฏในหนังสือพิมพ์พุทธศาสนามารวมไว้ด้วยเท่าที่จะรวบรวมมาได้เพื่อให้หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคลังที่รวบรวมของสิริวยาสเสียเลยทีเดียว ผู้ประสงค์จะได้เลือกเฟ้นเอาเองตามใจชอบ เหมือนเลือกเก็บดอกไม้จากสวนที่มีดอกไม้ทุกสีและทุกกลิ่นฉะนั้น ทุกเรื่องได้ผ่านการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตามความต้องการของท่านผู้ประพันธ์แล้วจึงหวังว่าจะทำให้ท่านผู้อ่านได้รับความพอใจตามควร คณะธรรมทาน ชัยยา วิสาขบูชา 2496 คำชี้แจงของผู้ประพันธ์ ที่จริงบทประพันธ์ที่เป็นคำร้อยกลอง หรือกาบกลอนนั้น ควรจะเป็นเพียงเครื่องมือหรือโอกาสสำหรับการฝึกฝน ให้แต่ละคน มีความรู้ในทางภาษาของตน แต่ละคำแต่ละคำ ให้ลึกซึ้งเท่านั้น การที่จะนำมาใช้ บรรยายสิ่งใดให้แจ่มแจ้งนั้น เป็นสิ่งที่ไร้ผลอันสมบูรณ์ แต่ยังมีดีอีกทางหนึ่ง ตรงที่คำร้อยกลอง เป็นกาบกลอนนั้น ช่วยให้ท่องจำ ข้อความบางอย่างไว้ได้โดยง่ายดาย โดยเฉพาะ ในสมัยที่ยังไม่มีการเขียนหนังสือ ยังท่องจำสิ่งต่างๆไว้ด้วยปาก แต่ความไพเราะในลักษณะดนตรีของกาบกลอนนั้นเอง มักจะคลุมอรรถอันกระจ่างให้สลัว หรือรอนอรรถอันสูงให้ต่ำลงมาเสมอ ไม่มากก็น้อย ทั้งที่โทษและคุณ ก้ำกึ่งกันอยู่ดังนี้ ก็ยังปรากฏว่ามีผู้พยายามประพันธ์คำร้อยกรองกันตลอดมาทุกสมัย เพราะอำนาจความไพเราะและชวนจำ ของคำร้อยกรองนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้า จึงได้อุตริเขียนเล่นๆดูบ้างเรื่อยๆมา เป็นเวลาหลายปีแล้ว การฝึกฝนของข้าพเจ้าเป็นการสมัครเล่นและมุ่งไปในทาง ให้ตนรู้คำในภาษาไทยมากขึ้น และรู้ความหมายอันกว้างและลึกของคำแต่ละคำมากกว่าอย่างอื่น ครั้นมีผู้ประสงค์จะรวบรวมบทประพันธ์ต่างๆของข้าพเจ้า พิมพ์ขึ้นเป็นเล่ม ซึ่งดูเป็นการจริงจัง ก็รู้สึกลังเล และผัดเพี้ยนมาหลายครั้งหลายหน จนในที่สุดได้ตัดสินใจไปในทางที่ว่า เป็นการรวบรวมมารักษาเอาไว้ อย่าให้กระจัดกระจายกันอยู่ หรือสูญหายเสียเป็นดีกว่าอย่างอื่น จึงอนุญาตให้พิมพ์ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของท่านผู้อ่านนั่นเอง จะต้องเลือกเฟ้นเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์จากบทประพันธ์ เหล่านี้ด้วยความระมัดระวังหรือตามพอใจอย่างไรและถ้าถือว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเพียงกระจาดหรือตะกร้าใบหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทิ้งรวมๆกันเข้าไว้ของแผ่นกระดาษ อันเป็นเพียงผลงานแห่งการฝึกสมองและงานสมัครเล่นของข้าพเจ้าเท่านั้นเองแล้วจะเหมาะกว่า ข้าพเจ้า รับรองได้แต่เพียงว่าในบทประพันธ์ทุกบทมีหลักธรรมบรรจุอยู่ เพราะข้าพเจ้าเลือกเอาหลักธรรมข้อใดข้อหนึ่งมาเป็นใจความ สำหรับฝึกการประพันธ์ของข้าพเจ้าเสมอไป ส่วนที่จะมีความไพเราะหรือแก่นสารเป็นที่พอใจผู้ศึกษาหรือไม่เพียงไรนั้นไม่มีทางที่จะรับรองได้ เพราะนานาจิตตังนั่นเอง บทประพันธ์ทั้งหมดนี้ เป็นของที่ประพันธ์ขึ้น ในระหว่างเวลานานไม่น้อย กล่าวคือ ตั้งแต่พุทธศักราช 2474 จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เป็นเวลาถึง 20 ปีเศษแล้ว ฉะนั้นจำจะต้องมีสำนวนโวหารที่แตกต่างกันอย่างมากเป็นธรรมดา และทั้งแสดงอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างหน้ามือหลังมืออีกด้วย บางบทก็เป็นบันทึกเหตุการณ์และอารมณ์อันรุนแรงที่เกิดขึ้นแก่ตน และบางบทก็เป็นเพียงการแปล หรือร้อยกรองขึ้นในยามปกติ หรือว่างงาน จึงได้มีลักษณะคล้ายกับว่าเป็นของของคนละคน ยิ่งเมื่อนำมาจัดลำดับกันใหม่ตามความต้องการในปัจจุบันโดยไม่คำนึงถึงลำดับเวลาแห่งการประพันธ์ด้วยแล้วยิ่งทำให้มีลักษณะที่เรียกว่าคนละคน นั้นมากยิ่งขึ้น จึงต้องมีการปรับความเข้าใจกันไว้ในที่นี้เพราะเป็นเรื่องที่แม้แต่ข้าพเจ้าผู้ประพันธ์เองก็มีความรู้สึกประหลาดและขบขันไม่น้อยเลย อย่างไรก็ตามถ้าท่านผู้ศึกษา พยายามศึกษาอย่างละเอียดแล้ว อาจได้รับความคิดใหม่ๆที่อาจทำความสุขให้แก่ใจได้บ้างไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะผู้ที่มีรสนิยมอิสระในทางกาบกลอนด้วยกัน ซึ่งเพียงเท่านี้ก็ทำความปีติให้แก่ข้าพเจ้าอย่างเพียงพอแล้ว สิริวยาส 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2495